สาวใช้ดิลิเวอรี กุลธิดา Perfectionista สาวสวย จบปริญญาโทบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด จะต้องพบกับบททดสอบครั้งใหญ่ จากภพพร ผู้เป็นมารดา ว่าเหมาะจะรับตำแหน่งผู้บริหารบริษัท Made to Your Home บริษัทจัดส่งสาวใช้ให้บริการทำความสะอาดถึงบ้าน สาขานิวยอร์กหรือไม่ และบททดสอบนั้นคือ กุลธิดาจะต้องไปเป็นสาวใช้ให้กับตระกูลพิพัฒน์พงศ์ที่เมืองไทย 5 เดือน เพื่อให้เธอได้เข้าใจและเรียนรู้งานบริการด้วยหัวใจอย่างแท้จริง กุลธิดาปฏิเสธคำสั่งของแม่ด้วยเหตุผลที่ว่ารวิทย์พิพัฒน์พงศ์นักธุรกิจหนุ่มหล่อพ่อลูกติด เคยเป็นรักแรกของเธอ แล้วเขาก็ได้หักอกเธออย่างยับเยิน แต่ภพพรก็ได้ยื่นคำขาด พร้อมได้อธิบายเหตุผลว่าที่ธุรกิจ Made to Your Home กลายเป็นบริษัทที่ใหญ่โตได้ทุกวันนี้ เพราะว่าเงินทุนจากเรืองยศ บิดาของรวิทย์ เจ้าของบริษัทพิพัฒน์พงศ์คอนสตรักชั่น บริษัทรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่ในประเทศ กุลธิดาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า พ่อของรวิทย์มีบุญคุณกับแม่ ที่สำคัญก่อนที่เธอจะเกิด แม่ของเธอก็ยังเคยเป็นสาวใช้ในคฤหาสน์พิพัฒน์พงศ์ด้วยภพพรสงสารที่รวิทย์ขาดความรักความอบอุ่นจากครอบครัวเรืองยศกับเกษรา แม่ของรวิทย์นั้นหย่าร้างกัน เพราะว่าเรืองยศเข้าใจผิดว่าเกษราเป็นชู้กับอัครเดช อดีตเพื่อนรัก เขาก็ได้ไล่เกษราออกจากชีวิต แล้วก็สั่งห้ามไม่ให้มาหารวิทย์อย่างเด็ดขาด ภพพรเลยต้องรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของรวิทย์ตั้งแต่เด็ก ส่วนเรืองยศก็เอาแต่ทำงาน แล้วก็มีภรรยาใหม่ก็คือชุลีพร แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ก็คือชยานิน เมื่อกุลธิดาได้มาถึงประเทศไทย ก็รีบไปหาสาคู ยูทูบเบอร์ แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์สาวสวยสุดแซ่บ เพื่อนสนิท เพื่อขอคำแนะนำในการไปเป็นสาวใช้ให้บ้านแฟนเก่า กุลธิดาได้เข้าไปที่คฤหาสน์พิพัฒน์พงศ์ในขณะที่เรืองยศกำลังตบหน้ารวิทย์แล้วก็ปลดเขาออกจากตำแหน่งรองประธานบริษัท โทษฐานที่เขาเอาแต่ปาร์ตี้แล้วก็ไม่สนใจทำงาน แล้วก็หาเรื่องระรานลูกค้า จนบริษัทสูญเสียเงินหลายร้อยล้าน กุลธิดาได้พุ่งเข้าไปกลางวง แล้วก็ขอโอกาสให้รวิทย์ได้พิสูจน์ตัวเอง ขณะที่ทุกคนงงว่ากุลธิดาคือใคร เรืองยศก็ได้เฉลยว่า เธอคือสาวใช้คนใหม่ รวิทย์จำได้ว่าเธอคือยายแฟนเก่าตัวแสบของเขา รวิทย์ก็แปลกใจว่าทำไมเธอถึงต้องมาเป็นสาวใช้ กุลธิดาก็เลยโกหกว่า เธอเป็นนักเขียนนิยายกำลังจะเขียนเรื่องใหม่ที่ตัวเอกเป็นสาวใช้ จึงอยากจะทดลองเป็นสาวใช้ เพื่อจะได้เข้าใจในตัวละครอย่างถ่องแท้ รวิทย์ก็ได้ไล่เธอออกทันที เพราะว่าเธอคือรักแรกที่ห่วยแตกสุดๆ โชคดีที่เรืองยศไม่ยอมให้กุลธิดาออก รวิทย์รู้สึกว่ากุลธิดาเป็นเจ้านายเธอมากกว่าจะเป็นสาวใช้ จึงได้ชวนคณิษฐา รุ่นน้องคนสนิท เจ้าของสตูดิโอสอนทำอาหารชื่อดัง ให้เข้ามาช่วยงานด้านอาหารที่รีสอร์ท แล้วก็จะได้ช่วยกันยายกุลธิดาออกไปจากชีวิตเขา คณิษฐาที่แอบหลงรักรวิทย์จึงได้ยอมร่วมงานด้วย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์มีคนกลั่นแกล้งขัดขวาง ไม่ให้รวิทย์บริหารรีสอร์ทที่คุณพ่อได้มอบหมายให้ตามข้อตกลงได้สำเร็จ ทั้งส่งคนไปข่มขู่บริษัทรับออกแบบตกแต่งภายในให้ถอนตัว ทำให้การรีโนเวทรีสอร์ทชะงักลง โชคดีที่ทิวัฒน์สถาปนิกหนุ่มหล่อไฟแรง ได้อาสาเข้ามาช่วยโปรเจกต์นี้ คณิษฐาเข้าใจผิดคิดว่าทิวัฒน์เป็นพวกถ้ำมอง โรคจิต จึงได้จัดการเขาซะน่วมเลย แต่โชคดีที่กุลธิดามาช่วยเอาไว้ทัน ทำให้ทิวัฒน์ได้หลงรักกุลธิดาทันทีที่พบหน้า ทิวัฒน์ก็ขายขนมจีบเธออย่างหนัก ทำให้รวิทย์รู้สึกหึงกุลธิดาขึ้นมาอย่างไม่รู้หัวใจตัวเอง ความรักที่วุ่นวายถูกก่อตัวขึ้น พร้อมกับภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามให้กำลังใจพวกเขาได้ในละครเรื่อง สาวใช้ดิลิเวอรีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:45 น.